สวัสดีจ้า วันนี้ เอ่อประมาณ เก้าโมง แปดโมงกว่าๆจะเก้าโมงแล้ว เราจะมาตัด แตงกวา กันนะจ๊ะ อันนี้มันเป็นแตงกวา แตงกวาลูกยาวนะคะ ไม่ใช่แตงกวาที่นำมาจากไทยปลูก อันนี้แตงกวาที่นี่ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แตงกวาที่นี่ แตงกวาที่ฝรั่งเศส นี่นะคะ อันนี้มันเป็นแตง แตงหนาม นี่นะจ๊ะ แตงหนามที่เขาเอาไปดองอะค่ะ แต่ก็สามารถ เอ่อ เอามากินสดได้ เพราะว่า ตอนนั้น เอ่อ ก็ตัดเอามากินสด เออ ก็ ก็เหมือนแตงกวา แต่มันมีหนามเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปล้างๆเอาหนามออก เอ่อ อันนี้มันเป็นแตงกวา แตงกวา แตงกวาลูกยาวอะค่ะ แตงกวาลูกยาว แตงกวาที่ฝรั่งเศส โอเค แล้วก็อันนี้แตงกวาที่ไทย ที่เราเอามาเพาะเมล็ดแล้วมันก็ขึ้น มันขึ้นแล้ว ต้องรอดูว่าผลผลิตจะเป็นอย่างไร นี่นะจ๊ะ รอลุ้นรอลุ้นลูก ว่ารสชาติจะเป็นเหมือนบ้านเราหรือเปล่า นี่นะคะ นี่ แตงร้านเขียวอมตะ ซื้อมาจากซุปเปอร์ชีพ เอามาเพาะ นี่มันขึ้นทุกเม็ด วู้ ดีใจมาก โอเค นะจ๊ะ อากาศร้อน โอเค แล้วก็อันนี้เป็นแตงกวาที่จะตัดวันนี้ นี่ อันนี้นะลูกมัน อันนี้เก็บไว้ก่อน เพราะมันยังไม่โต แต่จริงๆเขาปล่อยให้ให้มันลูกใหญ่กว่านี้เยอะมาก แต่ว่า เอ่อ จิตไม่ชอบ จิตชอบแบบนี้ นี่ลูกนี่ นี่นะจ๊ะ จะตัดวันนี้ลูกนี้ มีอีกหนึ่งลูก สองลูกที่กำลังจะกินอีกประมาณ น่ากินประมาณสัก สามวัน สามวันสี่วันได้ ลูกโตมากเลย โตไวๆ เนี่ย ลูกมันเยอะมาก ลูกอ่อนๆ ที่จะออก มีหนึ่ง หนึ่งต้น สองต้น แตงกวานะ แตงกวาลูกยาว สามต้น แล้วก็ อ๋อ กี่ต้นละ อีก เอ่อ สามต้น โอเค แล้วก็แตง แตงหนามที่เขาเอาไปดอง แต่ก็ เอามากินเป็นแตงกวาได้ หนึ่งต้น มีสองต้นก็กินไม่หมดแล้วเลย ทีนี้ก็รอลุ้นแตงกวาไทยชิม โอเค เรามาตัดแตงนี้ก่อน แตงนี้นะจ๊ะ แตงกวาลูกยาวๆ ชุบ หนึ่ง สอง สาม ตัดชุบ อ่า เรียบร้อย โอเค อ่ะ ได้แล้ว เออ นี่นะจ๊ะ จะลองกิน อ่ะ อร่อยมาก ผักสดๆ เป็นครั้งแรก ครั้งแรก คิดว่าครั้งแรกใน ในชีวิตนะ ที่ปลูกผักแล้วก็ได้กินเป็น เอ่อ ผักที่ตัดจากสวนจริงๆ <laughs> นี่นะจ๊ะ แล้วก็มีมะเขือเทศ มีมะเขือเทศ มีมันฝรั่งหัวสีแดง มีพริก พริก อันนี้พริก พริก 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 เอ่อ เขาเรียกพริกอะไร พริกหยวกมั้ง พริกยาวๆ พริกหยวก แล้วก็มีมะเขือ มะเขือสีม่วง มะเขือลูกใหญ่อะจ้ะ นี่นะคะ รอ รอ ตอนนี้ยัง มีแต่ดอกแต่ยังไม่ได้ออกลูกเป็นโตๆ นี่นะคะ นี่นะคะ ผักสดๆ ตักจากสวนมันกรอบ มันอร่อยมาก เป็นครั้งแรกที่เคยกิน นี่นะจ๊ะ ว้าว อู้ ดีใจมากๆ